วิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธรักษา ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งเจ็ด หมู่ สาม ถนนสกลนาแก ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่รวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่ สามงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ปรัชญาของวิทยาลัย มีอาชีพ มีอนาคต มีคุณธรรม วิสัยทัศน์ มุ่งจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น มีทักษะทางคอมพิวเตอร์ บัญชี ไฟฟ้า ช่างยนต์ ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ และความชำนาญในการปฏิบัติงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธรักษา จัดการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีทั้งระบบปกติและอาชีวศึกษาทวิภาคี มีวิชาที่เปิดการสอนดังนี้ สาขาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาไฟฟ้ากำลัง สาขาเทคนิคยานยนต์ สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อาคาร สอง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม ห้อง มีห้องชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หนึ่ง ห้อง และมีห้องเรียน หก ห้อง โดยอาจารย์ยุทธนา ศิริฟอง อาคาร สาม การบัญชี มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องพิมพ์ดีดอังกฤษไทย สอง ห้อง มีห้องเรียนทั่วไป สี่ ห้อง โดยอาจารย์กรรณิกา เสือก่านคำ ห้ององค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย เป็นห้องประชุมและจัดการวางแผนกิจกรรมต่างๆ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธรักษา อาคาร สี่ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องสมาร์ทรูม ห้องสมุด ห้องวิชาการ ห้องเรียนรวม โดยอาจารย์มิรันตี สมศรี แผนกไฟฟ้ากำลัง มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องปฏิบัติการไฟฟ้า หนึ่ง ห้อง และห้องเรียน สอง ห้อง โดยอาจารย์พงษ์พิทักษ์ พรหมภาพ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ สอง ห้อง มีอาคารเรียนรวมเทคนิคพื้นฐาน โดยอาจารย์นิล สุวรรณมงคล แผนกเทคนิคยานยนต์ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรวิชาชีพ โดยมีห้องปฏิบัติการยานยนต์ หนึ่ง ห้อง เครื่องยนต์ หนึ่ง ห้อง และห้องเรียน หนึ่ง ห้อง โดยอาจารย์อนุชา สุทธิชัยตระกูล อาคารหอพักชายมีทั้งหมด สิบสอง ห้อง แบ่งออกเป็น สอง ชั้น และในส่วนหอพักหญิงมีทั้งหมด สิบสอง ห้อง แบ่งออกเป็น สอง ชั้น หัวหน้าควบคุมอาคารหอพักชายหญิง อาจารย์วิภาดา โจรลายดา มีสวัสดิการในการจัดจำหน่ายอาหารให้นักเรียนนักศึกษา สวัสดิการรถรับส่งนักเรียนนักศึกษา